เพื่อนๆดูไก่ตัวนี้นะครับ มีอาการหน้าซีดนะครับ ผอมนะครับ เนี่ยอกนี้เริ่มจะแหลมแล้วนะครับผอมเลยดูเนื้อดูเนื้อดูตัวเขา ขาวหมดเลยครับ บ่งบอกถึงอาการติดเชื้อนะครับเพื่อนๆ เชื้อก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากนะครับ น่าจะเป็นเชื้อติดเชื้อทั่วไปอย่างเงี้ยครับ แต่อาจจะเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไก่ก็กินข้าว ปกตินะครับ แต่ไม่อ้วนครับ ผอมนะครับผอมลงเรื่อยๆนะครับ เคสนี้นะครับ ผมก็จะให้เป็นยาเป็นยาฉีดนะครับ ยาฉีดอ่าจะเป็นเอนโลพัทนะครับ ตัวนี้นะครับของบริษัทเอเจนต์นะครับ ตัวนี้เอนโลพัทนะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็จะให้ ฉีดไป หนึ่งเข็มก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นใช้คู่กับ บี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลังงานนะครับ จะใช้คู่กันนะครับสองตัวนี้จะใช้คู่กัน ฉีดก็ ครั้งละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ซีซีนะครับ แต่ไก่ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ ผมจะฉีดอยู่